ตัวนี้ New Holland ห้าสิบห้า
ห้า
อ่า มีด้านหน้าไหมมีด้านหน้าเนาะ
อ่าด้านหน้ามีครับ
มีด้านหน้าให้ตามสภาพ ตัวนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทจ้ะ
แสนห้าหมื่นบาท
ใช่ อยากได้อะไรเพิ่มเติมอยากให้ทำตรงไหนทำสีทำอะไรเพิ่มเติมมาคุยกันได้จ้ะ
อันนี้เครื่องติดไหมครับ เครื่องติดไหมพี่
เครื่องเป็นไง
อ่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้ test เลย
ยังไม่ได้เช็คเนาะ
ครับยังไม่มีเวลาครับ
อืม
อืม
เพราะตอนนี้เรารีวิว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ test ระบบแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางเจอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เรารีวิวตามสภาพไปก่อน
ครับผม
ค่ะ
แสนห้าเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทส่งฟรีสามร้อยโลของแถมเหมือนเดิม
อันนี้รีวิวแล้ว
ตัวนี้รีวิวไปแล้วพี่โทนมีตัวไหนอีก
อ่ามี เอ็ม หก ซึ่งติดจองเลยครับ
เอ็ม หก ตัวนี้ตัวนี้เพราะว่าลูกค้ามาลองเมื่อเช้าเมื่อวาน
อ่าใช่
เมื่อวานสองคัน
ตอนนี้
ข้างหน้าวันนี้ก็เลยมาจองคันนี้อีก
ติดจองแล้ว
ติดจองแล้วส่งที่ไหนคะ
M
ทำงาน
ตัวนี้เราขายไปเท่าไหร่เอ่ย
นี่จบไปสามแสนห้าค่ะ
อ่าตัวนี้จบไปสามแสนห้าเก็บรายละเอียด
ก็
ทำสีใหม่ยกคัน
ทำสีแล้วก็ จัด body แล้วก็ใส่หลังคาเบาะใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันเช็คระบบความใช้ครับ
อ๋อ
อืม
อุปกรณ์ได้อะไรบ้างครับตัวนี้
ด้านหน้าผานหลังจ้ะ
ด้านหน้าผ่านหลัง
ตัวนี้เป็นผานใหม่ใช่ไหม
ใส่ผ่านชวน
เก็บระบบแล้วก็ทำสีให้ใหม่
ใช่
โอเค
รื้อใหม่ยกคันเลยตามคำขอลูกค้าเลยจ้ะ
แล้วตัวนู้นตัวนู้นรอ
ตอนนั้นติดจองเหลือระบบไฟครับอันนั้นจะส่ง
ติดจอง ตัวนี้สามสิบสี่
ครับอันนี้เป็นสามสี่
สามสี่ตัวนี้ก็เก็บรายละเอียด
แอล สามสี่ ติดจองแล้ว
อันนี้ลูกค้าที่ไหนคะ
ลูกค้าลูกค้าให้ติดลวดลุงแล้วก็เก็บระบบไฟแล้วก็ทำสีครับ แล้วก็เหลือเก็บรายละเอียด แล้วก็เรื่องระบบไฟ
อือฮึ
ก็วันที่ห้าก็ลูกค้าได้เริ่มรับรถวันที่ห้า
อืม
ก็พร้อมจะส่งครับคันแน่นอน
โอเคประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เสร็จทันแน่นอน
ทันค่ะ ก็
อันนี้จบไปเท่าไหร่ครับเจ๊
ต้อง ตัวนี้ราคาเราจบไปเท่าไหร่คะแอดมิน
แอลสามสี่
สามสี่เก็บรายละเอียดพร้อมใช้
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันโอ้โห นี่ครับ บิวให้ใหม่ทั้งคันเลย
บอกราคาไว้เป็นแนวทางเผื่อ
ครับเป็น
ลูกค้าอ่ะฮะ
ครับ
อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยแล้วแต่สภาพรถที่เข้ามาแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นที่เฮียจะจัดให้
ใช่ ใช่
แล้วก็ตรงไหนต่อเพ
ตามเดี๋ยวเราไปดูนู่นมันเหลืออะไรบ้างรถดำ
ก็จะมีรถดำที่เข้ามาใหม่
รถดำเข้าใหม่
ไปดูรถดำกัน
เข้ามาพร้อมกัน
รถแห่ไปไหนแล้วอ่ะคันใหญ่
ร้าน
รถแห่รถแห่ไปแล้วครับ
โรตารี่
ขายแล้ว
ค่ะ
ครับผมขาย
โรตารี่มือสอง
อ๋อ
ไปที่
โอ้ย
โฆษณาด้วย
ทางบุรีรัมย์
แล้วก็
รถแห่คันใหญ่ไปแล้ว
ครับลูกค้ามารับเอง
โอเค
แล้วก็มียังมีเหมือนเดิมพวก
อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสอง
อุปกรณ์ใช่
พ่วง
อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวทางนู้นทางนู้นก็มีเดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปดู เรามาดูกันเอ๊ะของของเรามีแท็กด้วยเนาะพี่โทนเนาะ เรามีแท็กเอาตัวน้อยๆคันนี้ล่ะ คันนี้คันนี้
น้อยคันนี้
ตัวนี้สองหมื่นห้าค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นห้าตามสภาพตัวนี้เป็นอะไรแยกอะไรใช่ไหม
ครับแยกอะไรครับ
รถเกี่ยวพวกนี้แยกอะไรนะคะ
แรง
รถเกี่ยวแยกอะไรก็ยังอยู่ยังอยู่ราคาเดิม รถเกี่ยว รถเกี่ยวตัวนี้มันจะเหลืออยู่สามคันสี่คันสามคันเนาะ
ยันมาใช่ไหมครับ
ใช่ยันมายังเหมือนเดิม
รุ่นยันมา อุปกรณ์มือสองเยอะครับมาเลือกเอานะ
ใช่ ยันมาเท่าไหร่นะ
คะ
เกี่ยวยันมา
รถเกี่ยวยันมากนี้
รถเกี่ยวรถเกี่ยวยันมา อ่ะฮะ
จี ซี สามสามห้าคันนี้เฮีย
ขายมาไปสามหมื่นห้าใช่ไหม สามหมื่นห้า ดูอะไรเยอะค่ะ ยังเหมือนเดิมแท็กก็มี แท็กรถเกี่ยว ยังอยู่เหมือนเดิมโฟล์คลิฟก็ยังอยู่แยกอะไรทุกชิ้นรถเกี่ยว แยกอะไรค่ะตัวไหน ลูกค้าสนใจ ตัวนี้ตัวตักตักก็มี
ตัวนี้เนาะ
ใช่ตักตัวนี้ใส่ห้าสิบแรงไหม
ชุดตัก นี่ครับ
น่าจะ เผื่อลูกค้าสนใจ ตัวตัก
อะไรมีหลายชิ้นนะครับเยอะอยู่ครับก็มาเลือกเอา
อะไร อะไรเยอะใบดัน
ต้องมาดูมาเลือกเอาเองนะตัวนี้
ใช่ใช่
มีอยู่เยอะอยู่ครับ
หรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้ค่ะสนใจอะไรตัวไหน ชิ้นไหน แท็กเถิกก็เยอะ
ยางคนถามเยอะ ยางมือสองมีหลายสภาพค่ะ
เอาไปบดอยู่ที่วัดค่ะ มา
ราคายังเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคายังอยู่ที่เท่าไหร่นะแอดมิน สักครู่นะคะ
เหลือเจ็ดหมื่นจ้า
เจ็ดหมื่น
จากหนึ่งแสน
อันนี้ก็ยังอยู่เจ็ดหมื่นนะ
ใช้งานได้ปกติเลยค่ะเพิ่งเพิ่งมาจากหน้างานเหมือนกัน
ลดไปสามหมื่นอันนี้น่าจะ
สามสิบสี่คันนี้ล่ะ
อันนี้
ตัวนี้อ่าสามสี่คันนี้รถจอดนานแล้วก็มีอาการเครื่องหลวมแต่จะขายตามสภาพหรือจะให้บิ้วก็ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเห็นเฮียแจ้งว่าด้านหน้าผ่านหลังบิ้วทั้งคันเปลี่ยนรายละเอียดใหม่หมดหลังคงหลังคาเบาะไฟบอดี้เลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูว่าจะตั้งนำอะไรเนาะ อ่าฮะ
ครับก็เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาดูได้ครับจะเอาตามสภาพรถติดนะครับรถติดแค่เครื่องหลวมเฉยๆใช้งานได้ปกติ ครับ
ตัวนี้ตามสภาพเท่าไหร่แอดมิน
สามสิบสี่
ตามสภาพ
สามสิบสี่ตัวนี้ ถ้ายกชุดนี่จะแถมใบดันให้เป็นสองแสนไอ้แสนสองตัวที
แสนสอง
แสนสอง
ถ้าทำสภาพ
ค่ะ
ตามสภาพเนาะ
ยกชุดนี้เลยค่ะ
แต่ว่าสั่งสั่งปรับสภาพได้นะครับ
ได้
ได้เหมือนกัน
ได้จ้ะ
โอเค
ต้องการให้สวยๆแบบเหมือนในอู่คันเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็ทำได้หมดจ้ะ รถดำ
ตัวนี้ดำดำเครื่องอะไรพี่โทน
จำอ่ น่าจะเป็นเครื่อง เจ็ด ดี ครับฮีโน่ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้า
รถดำเข้าใหม่
ตัวนี้ห้าคิวเหรอคะ
เครื่อง เจ็ด ดี ครับ เป็นกระบะคัน ห้าคิวโดยประมาณ เป็นดำลูกผสมครับ เป็นเครื่องยนต์ครับแกนใหญ่ คันหน้าคันหน้าหกน็อต คันนี้มี รถจอดนาน อ่าเบรกไม่มี ถ้าลูกค้าจะเอาเดี๋ยวดูแลให้ ครับเดี๋ยวเช็คเบรกให้ แล้วก็จะมีอาการ รถขายตามสภาพ
ตัวนี้ก็ จาก หนึ่งแสนบาท เอาไปแปดหมื่นเก้า
ครับผม
แปดหมื่นเก้า
ใช่ค่ะ
มันมีเล่มไหมครับรถเนี่ย
รถใช้งานได้ปกติอ่าคันนี้ไม่มี
ตัวนี้ไม่มีเล่ม
ไม่มีนะ
ตามสภาพ
ใช้งานได้ปกติแต่ไม่มีเบรกเดี๋ยวน่าจะ
เหมือนเขาสร้างหัวขึ้นเองเลยเนาะ
อ่า
หัวเขาน่าจะสร้างเอง
ได้มาแบบนี้เลย
อ๋อ
ครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไร ให้เอามาให้ชมแบบนี้ก่อน
พี่โทนแล้วแชมป์คันนี้ล่ะ
รถแชมป์คันนี้ ผมไม่แน่ใจ
เดี๋ยวนะ
อันนี้มีมีชุดด้านหน้าครับ
มีชุดด้านหน้าให้
นี่
ครับมีครบชุดครับ
ครับคันนี้ ราคา
ตัวนี้ให้ด้านหน้าผ่านหลังไปเลยค่ะ จากแสนแปดหมื่นเก้า
เอา
เดี๋ยวเจ๊
อืม
จัดโปรให้เลยค่ะ
ตัวนี้เอาไปหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ไอตัวนี้รู้สึกว่าเห็นเฮียว่าจะเช็คเช็คไดสตาร์ท
สตาร์ทให้ใหม่ด้วย
ครับ
อ๋อ
เช็คไดสตาร์ทให้ใหม่ ก็ส่งฟรีสามร้อยโล
ครับ
ของแถมเหมือนเดิมจ้ะ
สวยตรงนี้ก็เพิ่งเข้า
อันไหน
ตัวแชมป์นี่แหละ
ใช่
เพิ่งเข้าใหม่
ใช่
โอเคแล้วก็
เพิ่งเข้ามาวันที่สิบเก้านี่เองหลังสงกรานต์ อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวรถเกี่ยว
อันนี้ขายเป็นซากตัวนี้เป็นซาก
ใช่ค่ะ แยกอะไร
แยกอะไร
ไปสี่คัน
ใช่ค่ะ นี่แหละช่วง
อันนี้ตัวนิวฮอลแลนด์แยกอะไรเหมือนกัน
ใกล้หน้างานละ
จ้ะ
สนใจอะไรตัวไหน หาตัวไหนชิ้นไหนก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ
แล้วก็อุ้มบุญมายังอยู่ มีคนมาดูมา ลองหลายคนอยู่เหมือนกัน
รถเกียวบุญมาเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ยังอยู่เท่าไหร่ครับ
อุ้ม
ตัวนี้ ตัวนี้ราคา สองแสนบาทจ้ะ
สองแสนบาท บุญมาครับ
ยังอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยวซุปเปอร์มด ก็ยังอยู่
ตัวไหนครับ
นี่ค่ะคันแดง
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แอดมิน
คันแดงช้างเหล็กดีแม็ก
ช้างแม็กตัวนี้ช้างแม็กทำแยกอะไร
แยกอะไร
ใช่ค่ะ
ตัวนี้แยกอะไรแค่แยกอะไรแค่นั้น
แยกอะไรแต่ถ้ายกยกคันก็เฮียแจ้งไว้ว่าลดให้สามหมื่นห้าไปเลยจ้ะ
เหลือสามหมื่นห้าเนาะยกคัน
ใช่ครับ
นี่ครับ
ล้อสองคันนี้ยังอยู่
ของยังอยู่ราคาเดิม
ราคาเดิม
ตัวนี้
ราคาเดิม
ราคา
คันละสี่หมื่น
สี่หมื่นสี่หมื่น อันนี้เป็นหกล้อเทรลเลอร์นะครับตัวนี้อันนี้เป็นสี่ล้อ ราคาเท่ากันครับ
มีโครงหลังคาให้ทำยึดด้านหลังรับส่งนักเรียนได้จ้ะเป็นรถรับส่งนักเรียนเก่า
มีโครงอันนี้ให้ไปเลยเนาะหลังคา
ใช่ให้ไปเลยจ้ะ
กันไปเลย
ตัวนี้ก็ยังอยู่
รถเกียวมิตซู แปดหมื่นบาท อ่ะก็ยังอยู่แปดหมื่นนะคันนี้
ยังอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ห้องเครื่องมันสามารถปรับยกขึ้นลงระดับได้
<coughs> ดี ซี หกสิบตัวนี้แปดหมื่นใช่ไหม
ค่ะ
นี่แยกอะไรใช่ไหมมันเครื่องไปแล้ว
แยก แยกด้วยค่ะ
ตัวนี้รอเจ้าของมารับรถนวดข้าว
อ๋อรถนวด ที่ว่าติดจองใช่ไหม
ตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็รอเจ้าของนะ
รอเจ้าของมารับซื้อ
ดูซานหกศูนย์
ค่ะตัวนี้ตัวนี้ราคาสองแสนบาทจ้ะ
สองแสนบาท อันนี้ถอดเช็คช่วงล่างเนาะ
ขอเช็คค่ะพอไปหน้างานมา
ใช่ค่ะ
เพิ่งกลับมาจากหน้างาน
จ้ะ
สองแสนบาท
พร้อมปุ้งกี้กับใส่สลักให้ใหม่ด้วยจ้ะตัวนี้
อ๋อปุ้งกี้เดี๋ยว สลัก บูทสลักใหม่
มันจะออกรวมๆหน่อยนึง
นี่ครับเดี๋ยวจะเช็คชุดนี้ให้
รายละเอียดให้ เอามาต่อเช็ค ตรงกลางนี้
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปดูอะไรอ่า โรลเลอร์ก็ยังเหมือนก็ยังอยู่ ก็ค่ะ
โรลเลอร์
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ใส่รุ่นไหนได้บ้างครับ
หกสิบค่ะ
หกสิบ
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบใส่ได้ไหมครับ
เจ็ดสิบน่าจะใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะเห็นเฮียเคยแจ้งไว้ว่าใส่หกสิบ
หกสิบล้วนๆเลย
ใช่ แล้วก็ใบ
เยอะมากขายยังไงครับลูกเป็นลูกหรือว่าเป็น
อ่า
ยก
ขายเป็นลูกค่ะลูกละหนึ่งพันบาท
ลูกละหนึ่งพัน
ใช่ค่ะ
ถ้าซื้อหลายๆลูกก็ลดได้
ก็ ก็ก็คุยกันได้ค่ะก็ถ้าอย่างลูกค้าส่วนมากก็ที่ซื้อก็ให้จัดส่งเราก็คิดค่าจัดส่งคือ
โอเค
ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
ใช่
ครับ
ใบดัน
ใบดัน
ก็ยังอยู่ นะคะตัวนี้เป็นของใหม่
ชุดดันของใหม่นะครับ
ใช่ค่ะชุดดันเป็นของใหม่ ชุดดันลูกค้าสนใจชุดดัน
นี่หนึ่งคัน
ตัวนี้
ตอนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยจ้ะเอามารีวิวแล้วลูกมาจอดไว้นี่
อ๋อ
ผมทายไม่ทัน
ตัวนี้
เอ็ม ห้าพัน
ใช่ค่ะ
ห้าพัน เอช ยู ดี
ตัวนี้เข้าใหม่
ตัวใหม่เลย
อ๋อ
เอ็ม ห้าพันตัวนี้ราคาเท่าไหร่
พร้อมใช้งานไหมครับตัวนี้
พร้อมค่ะ
เอ็ม ห้าพัน ครับตัวนี้เข้าใหม่นะ
ใช่ค่ะ เอ็ม ห้าพัน ตัวนี้มีแต่มีแต่ใบดัน
อ๋อ อุปกรณ์ใบดัน
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวรถกับใบดันจ้ะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่าตัวนี้จากราคา สองแสนหกหมื่นเก้า เอาไปราคาสองแสนสองหมื่นเก้าค่ะ
สองแสนสองหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ ส่งฟรีสามร้อยโล ใช้งานได้ปกติ หางตัดหญ้าก็ยังอยู่ เดี๋ยวในส่วนของราคาแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน เดี๋ยวค่อย ถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวเราก็ค่อย โทรมาสอบถามราคาได้ หางตัดหญ้า
ของใหม่นะเจ๊ตัวนี้
ของใหม่เลยจ้ะ
ของนาซาครับ
ใช่ แล้วก็ คาน
นี่จะเป็นชุดดัน
แล้วก็ผานขุดมันชุดคาน
ผานขุดมัน ผานบุกเบิกผานพรวนมีนะครับ เนี่ยหางตัดหญ้า
ค่ะ ก็ในส่วนของรีวิววันนี้ของสาขาหนึ่ง สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองไฮอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็วันนี้เราก็จะขอจบคลิปของสาขาหนึ่งไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ สาขาสองกันต่อจ้ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ